อันยองสวัสดีทุกคนครับผมกลับมาเจอกันอีกครั้งกับเกาหลี Everyday นะครับและนี่ก็คือเกาหลี 4 นาที รายการที่จะพาทุกคนมารู้จักเรื่องราวต่างๆของประเทศเกาหลีในระยะเวลาเพียง 4 นาทีนะครับว่าแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เลยนะครับผมจะได้ไม่พลาดนะแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ EP นี้ว่ากันอย่างรวดเร็วครับผมหลังจากที่เพิ่งผ่านนะครับผมวันที่ 18 พฤษภาคมไปนะครับผมวันที่ 18 พฤษภาคมเนี่ยของเกาหลีก็ถือว่าเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งนะครับผมเป็นวันที่มีเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นมากมายนะครับผมแล้วก็สำหรับเมืองควางจูนะถือว่าเป็นอีกเมืองหนึ่งที่มีความสำคัญกับวันที่ 18 พฤษภาคมนะครับเพราะฉะนั้นคลิปนี้จะพาไปดูสถานที่เที่ยวที่เกี่ยวข้องกับ 18 พฤษภาคมนะครับและที่นี่ก็คือ 5.18 Memorial Park สวนอนุสรณ์สถาน 18 พฤษภาคมครับ 5.18 Memorial Park นี้นะครับผมก็เป็นสถานที่เที่ยวแห่งหนึ่งนะผมในเมืองควางจูนะที่สะท้อนถึงเรื่องราวในประวัติศาสตร์อันน่าเจ็บปวดของชาวเมืองควางจูได้เป็นอย่างดีนะครับผมก็เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจด้วยแล้วก็เรียนรู้เรื่องราวทางประวัติศาสตร์ไปด้วยนะครับใครที่ชื่นชอบเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ของเกาหลีแนะนำที่นี่เลยสำหรับที่นี่นะสวนอนุสรณ์สถาน 18 พฤษภาคมครับผมก็เป็นสวนสาธารณะนะครับผมที่สร้างบนพื้นที่เนี่ยกว่า 204,985 ตารางเมตรนะครับในเขตซอกูมหานครกวางจูนะครับและก็เป็นสถานที่ที่สร้างขึ้นมาเพื่อรำลึกถึงเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์อันเจ็บปวดของพลเมืองกวางจูครับผมและก็ขบวนการเพื่อประชาธิปไตย 5.18 นะครับผมที่เกิดขึ้นมาเมื่อวันที่ 18 พฤษภาคม คศ 1980 นะครับถือเป็นจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์การจลาจลในเมืองควางจูนะครับจังหวัดชอลลานัมโดในช่วงวันที่ 18 ถึง 27 พฤษภาคม คศ 1980 ที่ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตมากมายจากเหตุการณ์ในครั้งนี้นะนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีหอประชุมนานาชาติห้องโถงการแสดงขนาดใหญ่ ห้องอเนกประสงค์หอคอยสัญลักษณ์ 18 พฤษภาคมและพื้นที่อนุสรณ์ 18 พฤษภาคมครับภายในสวนอนุสรณ์สถานแห่งนี้นะครับผมก็ยังมีสถานที่ที่น่าสนใจอย่างมูกักซานะครับผมซึ่งเป็นวัดขนาดใหญ่แห่งหนึ่งใจกลางเมืองกวางจูเลยครับโดยประตูต่างๆของวัดมูกักซาเนี่ยก็จะมีรูปปั้นของ4กษัตริย์แห่งสวรรค์ที่คอยปกป้องวัดแห่งนี้นะครับโดยที่นี่นะครับนอกจากนี้ก็ยังมีศูนย์วัฒนธรรมของวัดมูกักซานะมีโรงน้ำชานะครับผมให้เราได้พักจิบชากันแบบสบายๆนอกจากนี้นะครับผมที่นี่ก็ยังถือเป็น สถานที่ทางธรรมชาติในเมืองนะครับผมที่ไม่ต้องเดินทางไปไกลนะก็สามารถเข้าถึงบรรยากาศแบบธรรมชาติได้อย่างแท้จริงเลยครับและก็ที่นี่นะมีทางเดินที่เรียบง่ายกว้างขวางนะครับผมมีต้นไม้มากกว่า10 ล้านต้นนะแล้วก็มีดอกไม้อีกมากมายครับผมเช่นดอกฟอร์ซิเทียดอกพอดกดนะครับผมที่บานสะพรั่งในช่วงฤดูใบไม้ผลินั่นเองสำหรับที่นี่ก็ถือเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่น่าสนใจในเมืองควางจูนะครับผมถ้าใครไปเมืองควางจูนะก็แนะนำที่นี่เลยนะครับผมได้พักผ่อนหย่อนใจด้วยนะครับผมแล้วก็ได้เรียนรู้ถึงประวัติศาสตร์อันน่าเจ็บปวดของเมืองควางจูด้วยนะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่กับเกาหลี 4 นาทีใน EP ถัดๆไปนะครับผมอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ไปแล้วครับ อันยอง